ค่ะ ในส่วนของส่วนประกอบเรือนในส่วนงานมอบหมายในวันนี้นะคะ ในชิ้นถัดมาจะเป็นการทำผนังเรือนนะคะ ผนังของเรือนเครื่องผูก ซึ่งก็ทำจากไม้ไผ่เช่นเดียวกัน เราเรียกว่าซี่แตะหรือขัดแตะนะคะ ในลักษณะของผนังเรือนนะคะ อันนี้ครูจะให้ดูในรูปของ section นะคะ เป็นรูปตัดอาคาร เราจะเห็นลักษณะของผนัง เป็นไม้ไผ่ที่เป็นซี่คำว่าซี่ก็หมายถึงเป็นลักษณะของเส้นไม้ไผ่ แล้วนำมาขัดสานนะคะ ด้วยอีกเส้นนะคะ มีแนวตั้ง แล้วก็แนวนอน ดังนั้นวันนี้งานที่มอบหมายในอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องได้ทำก็คือผนังของเรือน ซึ่งการทำผนังของเรือนก็จะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับงานหัตถกรรมก็คือมันเป็นการสานด้วยลักษณะที่ครูกำหนดนะคะ ส่วนใหญ่ผนังของเรือนหรือผนังของอาคาร จะถูกกำหนดด้วยสัดส่วนของการใช้สอยหรือสัดส่วนของมนุษย์ ว่าจะมีระยะความสูงเท่าไหร่ โดยแต่เดิมแล้วเนี่ยเรือนเครื่องผูกมันเป็นเรือนที่อยู่อาศัยที่ค่อนข้างไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ความแข็งแรงก็อาจจะอยู่ได้ในระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้ในส่วนของความสูงอาคารครูขอกำหนดดังนี้นะคะ ความสูงของอาคารก็คือมันจะเป็นตัวกำหนดของความสูงของผนังนะคะ ว่าเราจะกำหนดให้ผนังของอาคารมีความสูงเท่าไหร่นะคะ เพื่อเราจะได้ไปทำมาผนังที่เป็นซี่แตะหรือขัดแตะนี้นะคะครูขอกำหนดความสูงของส่วนของตัวผนังก็อยู่ที่2 เมตรนะคะ2 เมตร2 เมตร 2 เมตรนี่คือมาตราส่วนที่เราตกลงกันไว้ก็คือสเกล1:25นะคะ ทีนี้ในส่วนการทำผนังทำอย่างไรนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยถ้าเรามีกระดาษที่มันค่อนข้างที่จะแข็งหมายถึงว่าตัวผนังเนี่ยถ้าตามหลักการสานหรือการขึ้นโครงเนี่ยมันจะสามารถตั้งได้แล้วก็ไปยึดกับตัวเสาหรือตัวกรอบโครงนะคะ ก็คือเอาไปตีกับขอบกรอบโครงของผนังซึ่งเป็นโครงที่จะไปยึดกับตัวเสาอีกทีหนึ่งนะคะ ในลักษณะของวันนี้ครูต้องการแค่ว่า 1 คุณได้ตรงกับ 2 คุณได้ผนังที่สานเป็นซี่แตะนะคะ ผนังที่จะสาน มีส่วนไหนบ้างของตัวอาคาร คือเราจะไม่ได้สานทั้งหมดทั้งอาคาร เพราะว่าในส่วนของลักษณะงานเราจะเป็นลักษณะของการเปลือยโครงสร้างด้วยนะคะ ดังนั้นผนังที่ต้องการนะคะมีส่วนไหนบ้างนะคะ เราจะระบุผนัง ถ้ากำหนดระยะความสูงที่ 2 เมตรนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำเป็นซี่แตะ ผนังที่จะต้องทำก็คือ 1 ก็คือส่วนของที่พักอาศัยคือฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ 1 ผนังนะคะ นี่คือส่วนนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ ที่จะปิด 1 นะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นด้านข้างนะคะ ที่จะปิดทั้งหมดนะคะ ในช่วงของอาคารนะคะ มีด้านนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งแถบเลยปิดทั้งแถบเลยนะคะ แต่การปิดไม่ใช่เอาซี่แตะมาแปะทั้งหมดนะคะ มันจะต้อง ตัด สานเป็นแต่ละช่วงเสาเพื่อให้เข้า กับ ในแต่ละบล็อกในแต่ละช่วงเสานี้นะคะ ก็จะมีด้านนี้ 1 2 3 แล้วก็ผนังของครัวไฟ 4 นะคะ ด้านข้างของครัวไฟ 4 ผนังด้านหน้าของครัวไฟ ตรงนี้นะคะ เป็น 5เป็น 5 นะคะ และผนังด้านในของครัวไฟเป็น 6 ดังนั้นวันนี้ผนังที่เราจะทำหรือสานเพื่อเป็นงานส่งในปริมาณงานในครั้งนี้นะคะ ก็จะมี 6 ด้าน หรือ 6 ช่วงเสานะคะ คุณอาจจะสานทีเดียวแล้วนำมาตัดแบ่งก็ได้ ทีนี้ใจความสำคัญของการสานผนังนะคะ ถ้านักศึกษาไม่มีกระดาษ ที่มันเป็นกระดาษแข็งหรือกระดาษ100 ปอนด์นะคะ ที่มันจะสามารถที่จะแบบ ตั้งได้นะคะ ถ้ามันมีความแข็งหรือความหนา มันจะสามารถสานออกมาแล้วมันตั้งได้ แต่ถ้ามันเป็นกระดาษธรรมดาที่เราใช้ม้วนหรืออะไรเงี้ย มันจะต้อง มีการ เขาเรียกเพจหรือมีแผ่นข้างในอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะให้มันแข็ง ถ้ามันเป็นแผ่นเดียวแน่นอนว่ามันบางนะคะ ดังนั้นการสาน ใช้กระดาษธรรมดาแบบนี้ได้ไหม ได้นะคะ แต่เวลาเอาไปติดตั้งคุณจะต้องมีการรอง อีกชั้นหนึ่ง แล้วผนึกกาวเพื่อที่ให้มันสามารถที่จะไปยึดกับตัวโครงของโครงสร้างอาคารได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วกระดาษที่เราสานเพียงอย่างเดียว ถ้ามันเป็นแผ่นบางอย่างเงี้ย นะคะ มันจะตั้งไม่ได้ แล้วมันก็จะมี ลักษณะของความอ่อนนะคะ แล้วมันก็จะไม่แข็งแรง ทีนี้เรามาดูลักษณะของซี่แตะ ที่จะสานในวันนี้นะคะ ว่าจะมีลักษณะแบบไหนแล้วทำยังไงนะคะ เดี๋ยวครูจะ ได้กำหนดแล้วก็ได้ให้ นำส่งในผนังทั้ง 6 ด้านนั้นนะคะ